แมวเหมียว แมวเหมียว รับพัสดุไว้ให้หลวงปู่ เก่งกันจังเลย มีพัสดุส่งมาถึงหลวงปู่อุกฤษ อธิจิตโต พุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง หนึ่งกล่องครับ หนึ่งกล่อง แกะกล่องออกมาเป็นอะไรเอ่ย ก็เป็นสเปรย์ สเปรย์ไล่เห็บหมัด สเปรย์ไล่เห็บหมัดสูตรสะเดา <laughs> สเปรย์ไล่เห็บหมัดสูตรสะเดา สเปรย์สะเดา สเปรย์สะเดา สองขวด สองขวด สามารถไล่เห็บหมัดทั้งน้องหมา น้องเหมียว สัตว์เลี้ยงต่างๆ เนาะ เป็นสูตรสกัดจากสะเดา สินค้าโอท็อป สินค้าโอท็อป ส่งมาจากคุณโยมกชพร จิระชัยธรเนาะ ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยมกชพร พร้อมครอบครัว พบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกประการเทอญ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสตุ มา เต ภวัตวันตราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สาธุ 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 น้องเหมียว น้องเหมียว มีสเปรย์พ่นเห็บหมัดมาแล้วลูกเนาะ ครับ น้องเหมียวจะได้อยู่กันอย่างปลอดภัยเนาะ จะได้ปลอดจากเชื้อโรค ปลอดจากเชื้อเห็บหมัดเนาะ ครับ ขออนุโมทนาสาธุ เดี๋ยวจะได้ให้น้องเหมียว น้องหมาไว้ใช้กันเนาะ ผมจะพกติดตัวไปด้วย บิณฑบาตเจอบุญหลวง เจอน้องอะไรก็จะพ่นให้เขาเนาะ ขออนุโมทนาสาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง